สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว มอบตัวด่วน สามวันเกิด โกงความรวย คลิปนี้นะคะ แอดมินไปเจอดวงที่น่าสนใจใน สามวันเกิดนี้ค่ะ เพราะคุณมีเกณฑ์โกงความรวยนะคะ ถ้าใครรู้แล้วว่าเป็นตัวท่าน รีบมอบตัวด่วนเลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่วันเกิดแรกเลยดีกว่านะคะ ท่านที่เกิดในวันอังคาร คุณจะได้รับโอกาสเด่นๆในเรื่องของการค้าขายของชิ้นใหญ่ อสังหาริมทรัพย์ มีคนเข้ามาพึ่งใบบุญมากมาย เรื่องงาน เงิน ไหลลื่น มาเจาะกันที่เรื่องการงานนะคะ อุปสรรคปัญหาความยุ่งยากต่างๆกำลังคลี่คลายออกไปด้วยตัวของมันเอง เวลาจะเป็นตัวช่วย จะมีความคิดออกไปท่องเที่ยวเพื่อหลบปัญหาไปสักระยะ ไปทะเลพักผ่อนริมน้ำ การเริ่มธุรกิจควรเป็นธุรกิจเกี่ยวกับน้ำ เช่น โรงน้ำแข็ง น้ำดื่ม ร้านกาแฟเป็นต้นนะคะ มาดูเรื่องการเงินกันนะคะ จะเตรียมการเงินก้อนใหญ่ในการซื้อบ้าน ดาวได้ไม่ฟุ่มเฟือย มีเป้าหมายชัดเจนในการใช้เงินค่ะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยไม่ดีเหมือนการงานนะคะ ความรักจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอยู่บ้าง แบบยากที่จะประนีประนอม หรือจะต้องอยู่ห่างไกลคนรัก ทำให้กระวนกระวายด้วยความคิดถึงค่ะ มาต่อกันที่วันเกิดที่สองเลยนะคะ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี จะเป็นพลังเด่นในเรื่องของความเสน่หาแบบหวานน่ารักละมุน มีคนเข้ามาชอบมาติดพัน แต่มักเป็นคนมีเจ้าของ หรือคุณก็ใจอ่อนไปหลงรักคนที่มีเจ้าของซะเอง แต่ถ้าเรื่องของการค้าขายการเจรจาจะได้เงินง่ายมากๆเลยนะคะ มาเจาะเรื่องการงานกันค่ะ จะมีหุ้นส่วนมาร่วมในธุรกิจของคุณ เป็นคนที่ประสานงานกัน เจรจาตกลงกันด้วยความเข้าใจ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างประเทศและนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะแบ่งงานความรับผิดชอบ ให้กับผู้ร่วมงานได้ช่วยกัน และก็จะมีแผนขยายธุรกิจสาขาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ มาถึงเรื่องการเงินค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง โชคดีมากเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สมบัติ ระดับเศรษฐินี คนเกิดวันพฤหัสบดีช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้บ้านได้รถ หรือว่าได้เงินก้อนโตด้วยนะคะ ความรักช่วงนี้จะเจ้าชู้หนักมาก เสน่ห์แรงมากด้วยนะคะ รักสนุกไม่ยึดติดกับใครสักคน ชิลๆง่ายๆ สนุกสนานกับชีวิตไปวันๆค่ะ แล้วก็มาถึงวันเกิดวันสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ เป็นช่วงของชีพจรลงเท้า เป็นนักกิจกรรมอยู่นิ่งๆไม่ได้เลย ต้องหากิจกรรมสร้างรายได้ตลอด เป็นคนชอบงานท้าทาย ให้ทำอะไรซ้ำๆทำไม่ได้ จะเบื่อมาก ชีวิตคุณในช่วงนี้เดินไว ฉลาด แต่ขาดความรอบคอบนะคะ ต้องระวังค่ะ มาเจาะกันเรื่องการงานเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นพนักงานในบริษัท องค์กรจะมีการเติบโต จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับความรับผิดชอบมากขึ้นตามไปด้วย สำหรับนักธุรกิจเจ้าของกิจการ จะมีการเปิดสาขาขยายงานออกเพิ่ม โอกาสดีๆได้เปิดให้คุณแล้วนะคะ มาถึงเรื่องการเงินค่ะ คนเกิดวันศุกร์จะโชคดีได้บ้านได้รถ ได้เงินก้อนโต โชคดีมีเงินทองเข้ามาไม่ขาดเลยนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ปากกับใจของคุณไม่ตรงกันเลยค่ะ คิดอย่างพูดอย่างกับคนรัก ชีวิตครอบครัวไม่ราบรื่น ไม่มีความสุข ตัวคุณเป็นโสด จะชอบใครจีบใครดูดีๆนะคะ เพราะเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสามวันเกิด ที่เตรียมตัวมอบตัวด่วนเลยนะคะ เพราะถ้ามีเกณฑ์ช่วงนี้มีดวงโกงความรวยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ